คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญทางซ้ายมือก่อน เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญสิบบาทรอเก้ารุ่นเก่า เหรียญสิบบาทรอเก้ารุ่นเก่า ผมโอชิวะ โอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท เหรียญทางขวา เหรียญทางขวาเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้า เหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้ารับซื้อเหรียญละ สามหมื่นแปดพัน บาท อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้า สำหรับเหรียญนี้นะรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นแปดพัน บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ภาษาไทยเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบ สังเกตปีพศนะฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมอูจิวะ โอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นแปดพัน บาทครับ ใครมีเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะแบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยรอเก้ารุ่นเก่า สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาท อ่ะผมรับซื้อสองใบนะ ใบข้างล่างรับซื้อใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ ย้ำราคานะใบข้างล่างรับซื้อใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทอ่ะมาดูใบข้างล่างกันก่อนนะครับ รายละเอียดจุดแรกที่คุณผู้ชมจะต้องดูฮะดูตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะ มีลายไทยเป็นสีแดงครับ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นอาราบิกนะ ตรงนี้เป็นรูปสมัยกรุงธนบุรีครับ ตรงนี้เป็นทหารผู้ติดตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ แถบสีชมพูหนึ่ง สอง สาม สี่ฮะ ตรงนี้เป็นรูปของพระองค์ท่านครับมือซ้ายถือกระบี่อยู่นะครับ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านขี่ม้าอยู่สังเกตนะมือขวาถือดาบ มือซ้ายถือเชือกครับ ตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างสมัยกรุงธนบุรีครับ ภาษาไทยเขียนว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพอพานจุดสอสระจุด สองพันสามร้อยสิบเอ็ดถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้า พญาครุฑเป็นสีแดงอ่ะผมไม่ดูคุณผู้ชมนะผมไม่ดูนะ นี่คือด้านแรกของแบงค์หนึ่งร้อยใบนี้ครับ อ่ะด้านที่สองล่ะ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือหนึ่งร้อยบาท ขีดคู่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้เป็นตราประจำตัวของท่านคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ผมเอียงถูกองศาจะมีตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวไทยอยู่ในตราประจำตัวพระองค์ท่านนะ ตรงกินนี้ก็หนึ่งร้อยบาทอาราบิกครับ รูปดอกไม้แค่ดอกจันหนึ่ง สอง สามครับ รูปในหลวงรอเก้าอ่ะตรงนี้สำคัญมากค่ะไม่ได้คุณผู้ชมฮะ เลขหนึ่งกับตัว C ฮะ สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาทจะต้องมีเลขหนึ่งกับตัว C จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ พญาครุฑเป็นสีแดงครับตัวหนังสือรัฐบาลไทย ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวไทยนะรูปดอกไม้ หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหก จุดครับ อ่ะตรงนี้ล่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับ เลขหนึ่งกับขอไข่ครับ ใบนี้รับซื้อไปละ แปดแสนห้าหมื่น บาทจะต้องมีเลขหนึ่งกับขอไข่จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาสรุปรายละเอียดใบนี้กันนะครับ สำหรับใบนี้ผมโอเชวะโอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ผมรับซื้อใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาทจะต้องมีเลขหนึ่งตัว C อยู่ตรงนี้นะ และก็เลขหนึ่งขอไข่ตรงนี้ครับ ใครจะขายใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาทให้กับผมให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นคำว่าเลขหนึ่งขอไข่ทับเลขหนึ่งตัว C มีทั้งหมดกี่ใบครับ เลขหนึ่งขอไข่ทับเลขหนึ่งตัว C มีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะใบละ แปดแสนห้าหมื่น บาทอธิบายหมดแล้วเนาะ ใบดูใบข้างบนคุณผู้ชมฮะ ใบข้างบนรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทใบข้างบนคุณผู้ชมดูง่ายๆนะฮะ ด้านแรกเป็นรอเก้าด้านแรกเป็นรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองนะ เป็นสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชดูแค่นี้คุณผู้ชมฮะ ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทอ่ะใครพร้อมขายใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทให้กับผมบ้างนะอ่ะ ใครไม่เกี่ยงราคาราคานี้ขายได้นะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากได้ราคาสูงๆแนะนำให้ไปหาใบข้างล่างนะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่เกี่ยงราคานะสำหรับใบนี้ผมรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทนะใครไม่เกี่ยงราคาและใครพร้อมขายใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทให้กับผมแสดงความเห็นกันว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยพร้อมขายครับมีทั้งหมดกี่ใบและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถโจรเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทรอเก้ารุ่นเก่า เหรียญนี้ต้นคลิปผมแจ้งราคารับซื้อแล้วเนาะรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทอ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยเนาะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือครับ เนื้อสีขาวตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช เนื้อสีขาวเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับ เนื้อสีขาวมีเลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิกตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทย จุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ พอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สังเกตง่ายๆนะฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ผมโอชิวะโอเบโตะชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท ใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ